สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะคะวันนี้ รถที่อยู่ด้านข้างนี้เป็นรถยนต์ Lexus นะครับ เป็น อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับ สีเทาเดิมโรงงานเลยนะ สภาพดีมากๆ สภาพดีแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอน ท่านใดเล็งหารุ่นนี้อยู่นะครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะ ตัวนี้เป็น Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เป็นตัวชุดแต่ง F Sport ด้วยนะครับ สวยงามสภาพดีนะครับ แล้วก็เป็นตัว Limited นะครับ ที่หาแบบนี้ยากมากๆเลยครับ ชุดแต่ง F Sport แบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า เครื่องยนต์ สามจุดสี่ เบนซินนะครับ ส่วนโครงสร้างต่างๆ โครงสร้างเดิมหมด นะ สภาพน็อตไม่มีขยับเลยนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านข้างเป็นล้ออลลอย ของ Lexus นะครับ แล้วก็ตัวชุดแต่งเป็น F Sport ไฟเลี้ยวกระจกข้าง นะ แล้วก็กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ ล็อกแตะสัมผัสนะ ด้านหลังนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ห้องโดยสารกว้างนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของ เบาะสามารถพับลงไปได้นะครับ ภายในนะครับ มีหลังคาแก้วด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็เป็นตัวขับสี่นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นระบบ Push Start นะ แล้วก็ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล แล้วก็จอแสดงผลนะครับ เป็นแบบดิจิตอลเลย เบาะปรับไฟฟ้านะครับ memory ได้สามระดับนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีแอร์ตอนหลังด้วยนั่งสะดวกสบาย พรม Lexus เดิมหมด เบาะนะครับ เป็นเบาะ ชุดแต่ง F Sport นะครับ สภาพสมบูรณ์และสวยมากๆนะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดได้ลูกค้าเข้ามาชมได้ทุกวันเลยนะครับ มาไม่ถูกยังไง add ไลน์มาที่ @OpenRoad นะครับ ติดต่อทีมงานได้เลย เรามีแอดมินส่ง location ให้ตลอดเวลานะครับ สุดท้ายนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ